สวัสดีครับ ของผมเอนะครับ จากช่องยุงชุมกูนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงตรงที่เขากำลัง ต่อปีกอยู่นะครับกำลัง ขึ้นปีกของกังหันลมนะครับ มองดูข้างหน้าเลยครับนี่ครับ เข้าไปแล้วครับ โอ้โหเขาเล่นเข้าแบบนี้เลยนะครับเนี่ย การต่อปีกยกขึ้นไปนะครับ เขาจะใช้ ตัวตั้งตัวเครนครับดึงขึ้นไปแล้วก็ไปสุบเข้าไปนะครับ ใหญ่มากเลยครับเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับดูโดยรอบนะครับว่า เป็นยังไงครับบรรยากาศแถวนี้นะครับว่ามันแต่ตอนนี้ เขายังไม่ได้เปิดกันให้นักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมก็เลยแบบต้องปลอมตัวมานะครับ เพื่อให้กลมกลืนกับ พนักงานที่นี่นะครับ ครับเพราะว่าถนนตรงนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับถ้าเขาสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาถึงจะให้เปิดให้ท่องเที่ยวได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับ พาชมรอบๆดูนะครับ ว่ากังหันลมมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ไปเลยครับผม บรรยากาศสวยไหมครับ เห็นไหมครับบรรยากาศอย่างสวยครับ เรียงกันเป็นแถวเลยครับ บรรยากาศนะครับแถวนี้ ถ้าเขาเปิดท่องเที่ยวแล้วครับ ผมว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยถนนนี้ก็ดูดีขึ้นแล้วก็ผมว่ามันจะสวยขึ้นครับวิวดีครับแถวนี้ถ้าขึ้นมาข้างบนนะครับ ถ่ายรูปได้เลยครับ ตรงกังหันลมนี้ก็ทางขึ้นตรงวัดนะครับวัดป่าภูยางเดี่ยวนะครับ ขึ้นไปนี้ครับ โอ้ต้นใหญ่มากเลยครับผมพาทุกท่านนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมเคยเห็นแต่ในทีวีนะครับแต่นี่ผมก็เพิ่งเห็นว่ามันต้นใหญ่มากเลยครับเนี่ย ต้นใหญ่มากนะครับวิวดีมากเลยครับ โอ้ ดูสิครับ ทุกจุดนี้นะครับเขาจะต้องติดกล้องไว้หมดเลยนะครับ ติดตั้งกล้องไว้หมดเลยว่า นี่ครับ ทุกต้นนะครับจะมีกล้อง ที่เขาติดไว้นะครับ วิวดีมากเลยครับตรงนี้ ต้นใหญ่มากเลยครับ อย่างใหญ่เลยครับ ถ้าท่านแวะมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ นี่ครับต้นใหญ่มาก บรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยครับ บรรยากาศโดยรอบครับสวยครับ บรรยากาศโดยรอบสวยมากเลยครับ ผมว่าถ้าเสร็จเนี่ยผมว่าน่าจะ เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ นะครับ ดูชมบรรยากาศโดยรอบครับ นี่ครับ ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาทุกท่าน ไปที่อื่นต่อครับ ว่าที่ไหนน่าดูนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ